สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ ยุ้ยนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับแว่นตานะคะ มามากกว่า 15 ปีค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับสายตานะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาที่ร้านแว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 นะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะให้คำแนะนำนะคะ ปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะ ก็สามารถแก้ไขให้กับคุณลูกค้าได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะอยู่ด้านล่างนะคะ Facebook ถ้าลูกค้าสนใจนะคะสามารถนะคะ ติดต่อมายังเพจของที่ร้านได้เลย แล้วพบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อยนะคะ อ้อยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแว่นตานะคะ ประจำอยู่ที่สาขาเพชรเกษม 79 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านสายตาสามารถเข้ามาปรึกษาได้ หรือจะติดต่อเข้ามาทางช่องทางตามที่ให้ไว้นะคะ ท้ายคลิปเลยค่ะ